กะแล้วว่าคุณต้องบี่ เพราะที่นี่คือกระบี่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ทริปนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกระบี่ นะครับหลังจากที่เราเข้ามาในตัวสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ตรวจเอกสารตรวจบัตรทุกอย่างนะครับ เราก็จะมาขึ้นรถเมล์นะครับ เป็น shuttle bus นะครับที่จะวิ่ง จาก gate ไปยังเครื่องบินที่จอดเราอยู่ในสนามบินนะครับ ในนี้บรรยากาศของการขึ้นรถไปนะครับ เราก็จะผ่านสนามบินลงไปเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาจอดตรงจุดที่เราจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ ในบรรยากาศที่เราจะขึ้นเครื่องนะครับ เราเข้ามานะครับมีพนักงานต้อนรับสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลย ครับด้านนี้เลยครับ
ตอนนี้เครื่องบินกำลังบินขึ้นแล้วนะครับเนี่ยกระบี่จ๋ารอพี่หน่อยนะจ๊ะพี่กำลังไปจ้า ที่นั่งกว้างขวางสบายเพราะผมจองคนเดียวนะครับ แม่เครื่องบินมันนิ่มดีจังหลับสักตื่นดีกว่าเนาะ จะถึงกระบี่แล้วมั้งเนี่ยบรรยากาศแบบนี้สวยจริงๆ เย้ เราเดินทางมาถึงกระบี่แล้วนะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กระบี่แล้วนะครับผมชั่วโมงที่แล้วยังอยู่กรุงเทพอยู่เลยตอนนี้ถึงกระบี่แล้วนะครับทริปแรกเราจะไปกันที่สระมรกตครับผม
สนุกค่ะ
เราจะต้องไปเติมพลังกันก่อนนะครับตอนนี้ก็
ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า
หาอะไรนี้เราก็ผ่าน สวนปาล์มนะครับ
หลังจากที่เราเดินทางมาถึงกระบี่นะครับเราก็เช่ารถจากสนามบินนะครับใช้เวลาประมาณ45นาทีก็มาถึงสระมรกตนะครับ อ๋อค่าเข้าที่นี่นะครับเด็ก10บาทผู้ใหญ่20บาทนะครับ หลังจากที่เราจ่ายค่าธรรมเนียมเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะถึงทางเดินเข้าไปในสระมรกตนะครับ เส้นทางแห่งนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เดินไปได้บรรยากาศของต้นไม้สวยงามจริงๆนะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สระมรกตครับผม
บริเวณนี้นะครับจะมีที่สถานที่ท่องเที่ยวให้เราเดินรอบๆตัวสระนะครับ เป็นสะพานไม้เล็กๆนะครับ เดินไปก็บรรยากาศดีครับผม นี่รอบๆบริเวณสระนะครับ ร่มรื่นเลยทีเดียว ได้เที่ยวพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับ เราเดินทางไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่า ไปที่น้ำตกร้อน
ครับน้ำตกที่นี่จะ แปลกพิสดารกว่าที่อื่นนะครับ ปกติน้ำตกก็จะเย็นสบายนะครับ แต่ที่นี่น้ำตกจะเป็นน้ำตกร้อนนะฮะ
สำหรับน้ำตกร้อนที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นออนเซ็นของกระบี่เลยทีเดียว เป็นน้ำร้อนที่เกิดจากธรรมชาติไหลลงมาผ่านโขดหินนะครับ ให้เราแช่ลงไปเหมือนอ่างจากุซี่ก่อนที่จะตกลงไปเป็นน้ำตกลงไปในคลองนะครับ หลังจากที่แช่น้ำอุ่นให้เลือดหมุนเวียนดีแล้ว เราก็ไปต่อที่พักของเราเลยดีกว่า
เรามาถึงกระบี่เราจะดูซิว่า ไก่ย่างวิเชียรจะมีที่นี่หรือเปล่านะครับ เราจะตามหาไก่ย่างวิเชียร
ประมาณ 5 กิโลก่อนถึงที่พักเรานะครับ จะมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่า ล่องเรือคลองสระแก้วนะครับ ที่นี่จะเป็นที่ล่องเรือนะครับ แต่วันนี้ผมมาเดินสำรวจดูเฉยๆ ไม่ได้ล่องเรือนะครับ และแล้วก็มาถึงที่พักของเรานะครับ วันนี้เราพักกันอยู่ที่ภูธารารีสอร์ทกระบี่ครับผม ที่พักที่นี่นะครับ บรรยากาศจะติดริมคลองกันเลยทีเดียว มีทั้งพายเรือนะครับ มีสระว่ายน้ำ มีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับ เราจะพักที่นี่1คืน และพรุ่งนี้เราจะไปติดเกาะกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบๆ6 โมงเช้าครับ เรากำลังเดิน ขึ้นภูเขานะครับ ไปที่ ดินแดงดอยนะครับ
ดินแดงดอยนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ที่เราอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันนะครับ เพราะว่าที่นี่จะเป็นจุดชมวิวภูเขาและทะเลนะครับ แบบว่ามุม 360 องศากันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบริเวณด้านบนนี้นะครับ จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับ พร้อมกับสถานที่กางเต็นท์ ถ้าใครชอบมากางเต็นท์นะครับ จะได้ทั้งวิวตอนเช้าที่มีทะเลหมอก และชมพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นได้เลยนะครับ มากระบี่ได้ทั้งทะเลและภูเขาพร้อมกับชมสายหมอก แม่สุดจริงๆ
สวัสดีอ่าวนาง
ระหว่างทางก่อนที่เราจะไปพักที่หาดไร่เลนะครับ เราก็ได้ผ่านอ่าวนางนะครับ เราก็ต้องมาเช็คอินที่นี่เลยนะครับ มาแล้วต้องมาให้ถึงไอ้เจ้าปลาตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ถ่ายรูปที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงกระบี่เด้อ เราขึ้นเรือกันที่ท่าเรืออ่าวน้ำเมานะครับ ซึ่งเป็นเรือของรีสอร์ทที่มารับเราแบบว่า VIP กันไปเลย นั่งกัน4คนเองนะจ๊ะ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือ หาดไร่เล
ไปหาดไร่เลจ้า
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหาดไร่เลแล้วนะครับ เดินทางมาซะเหนื่อย ขอไปเติมพลังหน่อยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่นี่จะเป็นคาเฟ่ติดริมทะเลเลยนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยจะบอกให้นะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าทิวเลบาร์ ทิวเลบาร์นะครับ เป็นร้านคาเฟ่ที่ถือว่าถ้าใครมาหาดไร่เลต้องมาเช็คอินที่นี่เลยนะครับ มีทั้งอาหารกาแฟและอื่นๆอีกมากมายนะครับ แม่ดูคุณยายสิ ยิ้มแฉ่งเลย <laughs> ใครที่ชอบถ่ายรูปผมว่านะครับ นั่งอยู่ได้ทั้งวันไม่มีเบื่อกันเลยทีเดียว หลังจากเติมพลังแล้วนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว 4 เกาะยอดฮิตนะครับของกระบี่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครมากระบี่แล้วไม่ได้ไปที่ 4 เกาะเนี้ยถือว่าคุณพลาด ถึงแล้วเกาะปอดะอันเลื่องชื่อ ว้าว โอ้โห น้ำใสมากสมคำล่ำลือจริงๆครับ
ตรงนั้นมีอะไร แบบมีอะไรเป็นเล็กเป็นเที่ยว
ให้หวยเปล่า
ยายนี่เอาหัวอย่างเดียวเลย
ยายชอบ คุณยายชอบ
bye bye เธอ bye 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 หน่อยเข้า bye bye โดนวิ่งโดนวิ่ง
สวยมากค่ะกระบี่ ไม่ผิดหวัง
ที่ต้องมาใหม่
น้ำใสขนาดนี้อดใจไม่ได้ ขอเล่นน้ำก่อนแล้วกันนะ เราเล่นน้ำกันพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่กระบี่ทะเลแหวก
อันนี้ยังไม่แหวก ไม่ค่อยแหวกเท่าไหร่นะเนี่ย
ทะเลแหวก อ่าวนางกระบี่ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว Unseen in Thailand เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้พบกับปรากฏการณ์นะครับ น้ำขึ้นน้ำลงได้ทุกวันที่นี่เลยนะครับ หาดทรายที่นี่นะครับ เป็นทรายที่นุ่มละเอียดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขาวจั๊วะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะไก่แล้วนะครับผม เห็นรูปไก่ไหมครับ น้ำทะเลสวยมากครับผม ปลาก็เยอะนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ ที่นี่กระบี่ครับผม
หาดต่อไปนะครับ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบลับๆนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนที่จะรู้จักกันมากมายเท่าไหร่ และส่วนมากพวกเรือนำเที่ยวจะไม่พาไปเที่ยวนะครับ แต่พอดีผมรู้มา ผมจะพาไปนะครับ ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดปูหยาครับผมเนี่ย
หาดปูหยาจะเป็นหาดทรายเล็กๆนะครับ โอบล้อมไปด้วยภูเขาสองข้างเลยนะครับ เปรียบเสมือนกับเสี้ยวของวงพระจันทร์ เงียบสงบและเป็นส่วนตัว เหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง อ๋อ แล้วที่นี่ยังมีถ้ำเล็กๆให้เดินเล่นอีกด้วยนะครับ
เนี่ยถ้ายายไปนะยายจะเจอเลขเด็ด โอ้เป็น ถ่ายรูปนี้นี่ถ่ายด้วย
ให้พี่เขาสองแผนพี่เบิร์น นี่คุณยายร่มโพธิ์ร่มไทรนี่ตรงนี้เลยนี่ร่มเรื่อง
นี้ตรงนี้ถ้ายายขึ้นไปได้นะ
เอาแค่ตรงนี้พอนี่
นี่
นี่แหละยายขอเลยตรงนี้แหละ
เนี่ยพี่อุ๋ย ทูบดอกไม้แดงตรงนี้เลยเนี่ย ยาย เนี่ยทูบดอกไม้แดงตรงนี้ยาย
ให้ดูครับ
ได้เปล่า
ดูเขาเข้าเรียน
ได้หรือเปล่าพี่ ไม่น่าได้แน่เลยคือมันตี
สวยมาก นี่ VIP VIP
เนี่ยฉันบอกให้โลกของเนี่ย ถ้าติดนี่ผมไม่เจอแน่
และแล้วก็ถึงเวลากลับที่พักกันแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม